ซนมาก ตอนนี้จะมาแนะนำสมาชิก สายเขียวกระเตงบินกลุ่มกระเตงบินนกบินอิสระนะครับ ตัวแรกครับ สนอยู่นี่ เจ้าฟีนิกซ์ครับ sun conure อายุ 5 เดือนนะครับ ตัวต่อไปครับ เป็น green cheek นะครับ yellow side นะครับ ตัวต่อไปเป็น green cheek pineapple เจ้าป๊อกกี้ครับ ต่อไปเป็น green cheek cinnamon เจ้าอินดี้ครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น green cheek normal เจ้ามากกี้ครับ แล้วก็เป็นเจ้าแฝดครับ ตัวนี้ชื่อ นมเย็นครับ ตัวนี้ไมโลนะครับ เป็นเลิฟเบิร์ดครับทั้งคู่ ก็บินทุกเย็นนะครับ ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้ว มานี่เร็ว ไมโลนมเย็นเนี่ยฮะ ไปแล้ว มาเร็ว หาพ่อเร็ว มา มาเร็ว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 มาแล้วครับ นี่ฮะ โอเค ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับ จากกลุ่มกระเตงบินครับ นกบินอิสระครับ